ยืนกับมันยืนมันคือ ที่นั่นถือกับเกี่ยวไอ้โทรศัพท์ด้วย
ใจเย็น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 
มันมาอีกเทียหนึ่งเลย
ค่อยๆอย่าไปดึงมันค่อยๆอันนี้ยับเข้าหามันเอา
ก็งามอยู่เด้เปิดถ่ายรูปไปสั้นๆพูดพูดพูดสนใจอีกข้างหลังนั่นน่ะ พญาเขาเด่น
มัน มันเนี่ยมันมาเอาไก่อยู่นี่ล่ะมันก็เลย เดี๋ยวนี้มันเห็นหนูเพื่อมันก็รู้
ผู้ใด ฮะ
มันก็สิด่าหัวสักหัว
บ่ มันหูนะ
หูเลยล่ะ
พอยัง
อึอึ นิ่ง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 
โพสต์ไปในกลุ่มเห็นบ่